ขณะนี้สถานการณ์น้ำในเรื่องของพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยได้มีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แพร่หลายตั้งแต่เหนือลงมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับและขณะนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั้นได้แผ่ขยายไปในหลายพื้นที่นะครับการขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนนั้นมีมากพอสมควรในขณะนี้นะครับและก็การให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นรัฐบาลนะครับโดยศูนย์ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภ.แห่งนี้ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับต่อทั้งสัปดาห์และสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่การให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเฉพาะหน้านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงจึงทำให้ มีเสียงนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานารวมทั้งเรื่องของ การโทรศัพท์นะครับเข้ามาขอความช่วยเหลือในศูนย์หรือว่า call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งกดห้าก็มีเป็นจำนวนมากทีเดียววันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีโดยทางกองทัพไทยนะครับซึ่งประกอบไปด้วย กองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือนะครับและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยวันนี้ทางกองทัพไทยจะตั้งศูนย์ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมโดยก่อนหน้านี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมและก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภ.นั้นได้ให้ กองทัพอากาศนะครับและก็กองทัพไทยขออภัยครับกองทัพไทยได้ตั้งศูนย์ในการที่จะอำนวยความสะดวกและก็การให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะครับโดยให้มีพื้นที่ในการครอบคลุมทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันนะครับไล่ลงมาตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยานะครับปทุมธานีและนนทบุรีขณะนี้นะครับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดนนทบุรีนั้นนะครับได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบางใหญ่และบางบัวทองนะครับซึ่งทางกองทัพไทยนั้นก็ได้แสดงความประสงค์ที่จะบูรณาการนะครับร่วมกันกับเหล่าทัพต่างๆและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนนะครับในรายละเอียดนั้นผมอยากจะให้ทางตัวแทนกองทัพนะครับ ทั้งสามเหล่าทัพและหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเรียนเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ ในส่วนของ กองทัพอากาศนะครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงใยแล้วก็ได้มีบัญชาให้ กองทัพไทยนะครับจัดตั้งศูนย์การค้นหาและช่วยชีวิตขึ้นมาโดยมอบหมายให้กองทัพอากาศเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในภาพรวมคือเนื่องจากว่ากองทัพอากาศมีขีดความสามารถในการค้นหาและช่วยชีวิตทางอากาศอยู่แล้วก็ให้รับผิดชอบในภาพรวมโดยการบูรณาการขีดความสามารถของเหล่าทัพต่างๆมาเพื่อ ช่วยเหลือค้นหาและช่วยชีวิตนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับก็ จากการที่รัฐบาลได้รับทราบการ ร้องขอจากประชาชนทั่วไปโดยผ่านหนึ่ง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 กดห้านะ ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ก็ จัดเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องและก็มีขีดความสามารถเข้าลงไปในพื้นที่นะครับขณะนี้ โดยเฉพาะทาง ไทรน้อยบางบัวทองนะครับแล้วก็อำเภอเมืองของนนทบุรีซึ่งได้รับการร้องขอมาเป็นจำนวนมากนะฮะขณะนี้ก็ เราได้ส่งหน่วยลงไปในพื้นที่แต่หลังจากที่ได้รับการร้องขอแล้วนะครับเรา ก็ประสบปัญหาในหลายๆด้านอย่างเช่นเรื่องเราส่งรถเข้าไปแล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องการจราจรแล้วก็เมื่อประสบกับระดับน้ำที่สูงก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ก็ต้องเสียเวลาในการนำเรือเข้าไปขณะนี้เราได้ระดม ความร่วมมือลงไปในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือจากของกองทัพเรือแล้วก็เรามีหน่วยของกองทัพบกนะครับ ลงไปตั้งหน่วยโดยประสานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ในพื้นที่แล้วนะฮะ โดยท่านพลตรีวีรันนะครับสันทศาสตร์โกศลนะครับได้ไปประสานโดยใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน วิเชียร นะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีขณะนี้ได้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็ จะได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางในการช่วยเหลือให้สอดคล้องกับ สถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนรายละเอียดนั้น กองทัพบกซึ่งไปตั้งศูนย์อยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับผมอยากให้ขยายความเพิ่มเติมครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องประชาชน ตามที่ศปภได้มอบหมายให้กองทัพบกรับผิดชอบ บูรณาการ การบริการช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับทางจังหวัด กองทัพบกได้รับมาทั้งหมดห้าจังหวัดนะครับจังหวัดนนทบุรีก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ กองทัพบกรับผิดชอบโดยให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพบก มอบให้ หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีนะครับก็ได้บูรณาการกับผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดตั้ง ศูนย์การช่วยเหลือประชาชนอยู่ที่ เทศเทศบาลอำเภอ บางบัวทองนะครับ
ตำรวจมันขึ้นอยู่
ซึ่ง ศูนย์นี้
ตชดตำรวจน้ำ
นะครับก็ได้ ร่วมมือกันมา ตั้งแต่ก่อนที่จะ มีเกิดการน้ำท่วมได้ช่วยเหลือประชาชนกันมาโดยตลอดแต่เนื่องจากวิกฤต ภายในสองวันที่ผ่านมาได้มีความวิกฤตมากประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากแล้วก็ได้รับการร้องเรียนเข้ามาทางศปภ.และก็ศปภ.ของนปอ.เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นทางกองทัพบกก็ร่วมกับเหล่าทัพร่วมกันบูรณาการ หาแนวทางการปฏิบัติที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้ อย่างเร็วที่สุดและก็ให้ได้มากที่สุดตามที่พี่น้องประชาชนต้องการโดยโดยมีแนวทางที่จะปฏิบัติดังนี้โดยขอความร่วมมือจากประชาชนดังนี้นะครับก็ ลำดับแรกก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะได้โปรดเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะที่ จะอพยพออกมาพร้อมกับเรือที่เราจะเข้าไปรับ นะครับอันดับแรกลำดับที่สองทาง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศซึ่งร่วมกับจังหวัด ก็ได้บูรณาการในการที่จะดำเนินการนำเรือนะครับที่ตามที่ ได้รับความร่วมมือจากเหล่าทัพ แบ่งเป็นสายในการที่จะเดินสายว่าสายนี้ไปรับเส้นทางนี้เส้นทางนี้และประชาประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน ในพื้นที่นะทางวิทยุชุมชนหรือวิทยุต่างๆทางทีวีหรือตัววิ่งในทีวีนะครับเพื่อให้ทราบว่าเรามีเส้นทางที่เราจะวิ่งวนเข้าไปรับประชาชนจากในพื้นที่ใดบ้างนะครับก็ประชาชนจะได้เตรียมตัวนะครับแล้วก็เราก็จะประชาสัมพันธ์นะครับ ต่อไปนะครับ ในเมื่อตอนนี้ ยังมีปัญหาอีกหนึ่งปัญหาก็คือว่าเรือที่จะวิ่งเข้าไปรับประชาชนตามเส้นทางต่างๆนั้นยังมีไม่เพียงพอก็ขณะนี้กำลังระดมจาก เหล่าทัพเรือแล้วก็หน่วยงานต่างๆในกองทัพนะครับคาดว่าคืนนี้จะได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ลำก็จะเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ที่เพ่งเล็งที่เดือดร้อนที่สุดคืออำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็หากประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือต้องการที่จะ ร้องขอความช่วยเหลือก็ให้โทรศัพท์มาที่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับ หรือจะกดมาที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกดห้า นะครับ เราทางกองทัพจะขอความร่วมมือจากประชาชน ที่มีเรือนะครับมีเรือที่จะมาช่วยอาสาในการที่จะมาช่วยกันวนเป็นสายมารับประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในหมู่บ้านที่ยัง อาศัยอยู่นะครับซึ่งขณะนี้ก็น้ำก็จะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะประชาชนก็ยังติดค้างอยู่มากก็จะขอรับ อาสาจากประชาชนที่มีจิตที่จะมาช่วยกันช่วยพี่น้องประชาชนชาวบางบัวทองนะครับก็ผมมีเรื่องเพียงเท่านี้ขอให้ฐานเรือกล่าวต่อครับ
ครับในส่วนของกองทัพเรือนะครับนอกจากการส่งหน่วยทหารเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วครับโดยเฉพาะที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับใน พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราได้จัด ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับไปปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มสถานการณ์จนมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังได้จัดกำลังพลไปสร้างแนวกั้นน้ำที่ศาลายาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราได้รับมอบหมายให้ดูแลอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปัจจุบันจากที่ได้เรียนมาแล้วเป็นลำดับนะครับว่าประชาชนพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่บางบัวทองนะครับประสบปัญหา ต้องการความช่วยเหลือในการอพยพ ออกมาสู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับกองทัพเรือในฐานะหน่วยงานที่จะเป็นผู้ปฏิบัติในการนำเรือเข้าไป ขนย้ายประชาชนออกมานะครับปัจจุบันนี้เราได้มีเรือและเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วประมาณสิบสามลำนะครับ ซึ่งปฏิบัติงาน ซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วเนื่องจาก การร้องขอได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้กองทัพเรือก็พยายามที่จะ เรียกเรือจากพื้นที่อื่นๆเข้ามาสมทบเพิ่มเติมนะครับซึ่งขณะนี้เราได้รวบรวมเรือ เพิ่มเติมอีกจำนวนสิบเอ็ดลำนะครับซึ่งกำลังเดินทางเข้าไปสมทบกับชุดแรกแล้วที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นอกจากนั้นนะครับ เมื่อค่ำวันนี้เองนะครับ ประเทศไทยได้รับการสนับสนุนเรือเพิ่มเติมจาก ประเทศจีนนะครับอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่ง ประมาณยี่สิบกว่าลำนะครับซึ่งขณะนี้กองทัพเรือก็กำลังจะจัดกำลังพลเข้าไปเป็นผู้ บังคับเรือนะครับซึ่งจะนำไปช่วยเหลือในพื้นที่บางบัวทองนะครับสรุปแล้วกองทัพเรือจะมีเรือที่อยู่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่บางบัวทองแล้วก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียงรวมแล้วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลำในค่ำวันนี้ที่จะอพยพประชาชนนะครับออกมายังพื้นที่ปลอดภัย นอกจากการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บางบัวทองแล้วนะครับ กองทัพเรือยังได้ มีแนวความคิดที่จะ ไปจัดตั้งฐานปฏิบัติการลอยน้ำขึ้นที่วัดเฉลิมพระเกียรติและก็วัดไซม้านะครับซึ่งก็จะมีกำลังทางเรือไปอยู่ที่นั่นประมาณ สามถึงสี่ ลำซึ่งปฏิบัติการให้การช่วยเหลือตามที่ได้รับการร้องขอนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแนวความคิดที่จะจัดเรือพยาบาลออกไปพยาบาลประชาชนตามแนวลำน้ำแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาอีกนะครับอันนี้ก็เป็น แนวทางตามที่ผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้มีนโยบายที่จะให้ หน่วยงานของเราได้ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบ อุทกภัยอยู่ในขณะนี้อย่างเต็มความสามารถครับ
ครับสำหรับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่าน รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งกองกำลังของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพร้อมด้วยเรือท้องแบนและตำรวจน้ำนะครับซึ่งขณะนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานั้นได้เดินทางมาสมทบและบูรณาการภายใต้การควบคุมการปฏิบัติการของกองทัพไทยนะครับเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือในการอพยพผู้คนและรับมอบภารกิจจากกองทัพไทยในการที่จะดูแลช่วยเหลือในการที่จะลาดตระเวนป้องกันอาชญากรรมต่างๆนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนจะต้องอพยพออกจากบ้านนะครับก็เป็นการบูรณาการกับกองทัพแล้วก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่ในการที่จะระดมกำลังตำรวจในส่วนอื่นเพื่อที่จะลงไปโดยเฉพาะเรื่องของการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรเพื่อให้ทางกองทัพไทยนั้นได้มีการขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วสำหรับการลาดตระเวนป้องกันอาชญากรรมนั้นก็จะประสานความร่วมมือกับอาสาสมัครกับทุกส่วนต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มอาสาสมัครแต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลและบริหารจัดการของกองทัพไทยนะครับตำรวจก็จะเป็นผู้สนับสนุนการปฏิบัติการอย่างเต็มที่นะครับและผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกสองเบอร์นะครับสำหรับศูนย์วิทยุเตือนภัยแห่งชาติหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า หก เก้า กับศูนย์ช่วยเหลือเตือนภัยของกองทัพอากาศนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับนั้นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับถ้าหากมีข้อมูลเบาะแสมีความช่วยเหลือหรือมีความต้องการอะไรอย่างไรก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาที่สองเบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันครับขอขอบพระคุณครับ
พอดี มีเรื่องเรียนเพิ่มเติมเดี๋ยว จะ ขอแป๊บนึงเพราะว่าอยากจะให้ประชาชนที่นั่นได้ส่งไป
ครับครับท่าน